สารคดีของ HBO เผยว่า Peter Todd คือ Satoshi Nakamoto ผู้สร้างBitcoin HBO เพิ่งเปิดตัวสารคดีเกี่ยวกับ Bitcoin เรื่อง Money Electric The Bitcoin Mystery โดยสารคดีดังกล่าวได้ระบุชื่อ Peter Todd อดีตผู้พัฒนา Bitcoin ว่า Satoshi Nakamoto ซึ่งเป็นผู้สร้าง Bitcoin ที่ใช้ชื่อปลอม สารคดีดังกล่าวเสนอหลักฐานที่บ่งชี้ว่า Peter Todd คือ Satoshi Nakamoto รวมถึงการโพสต์บน Bitcoin Talk ในปี 2010 โดย Satoshi Nakamoto ที่สร้างโดยไม่ได้ตั้งใจจากบัญชีของ Peter Todd และ Peter Todd ยังได้ทิ้งข้อความลึกลับที่ระบุว่าเขาทำลายการเข้าถึงโทเค็น BTC จำนวน 1.1 ล้านโทเค็นที่เก็บไว้ในกระเป๋าเงินที่เชื่อมโยงกับ Satoshi Nakamoto แต่ท็อตได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างแข็งกร้าวแล้วโดยตอบโต้การรั่วไหลของข้อมูลบางส่วนจากสารคดีของ HBO ก่อนที่จะออกฉายในเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาตะวันออกโดยท็อตบอกกับสื่อมวลชนว่าผมไม่ใช่ซาโตชิ เป็นเรื่องน่าตลกที่ผู้กำกับที่เป็นที่รู้จักจากสารคดีเรื่อง QAnon หันมาใช้แนวคิดสมคบคิดที่อิงจากความบังเอิญแบบ QAnon ในสารคดีนี้ด้วยเขากล่าวเสริม Peter Todd กำลังพูดถึงผู้สร้างภาพยนตร์คัลเลนโฮแบกผู้กำกับ Money Electric และเคยระบุถึงบุคคลที่อยู่เบื้องหลังทฤษฎีสมคบคิด QAnon ในซีรีส์เรื่องก่อนๆของ HBO คำกล่าวอ้างของ Satoshi Nakamoto จาก HBO ทำให้เกิดความสงสัย ชุมชนคริปโตเริ่มสงสัยคำกล่าวอ้างเรื่อง Satoshi Nakamoto ของ HBO ทันที ผู้ใช้ X ชื่อ Peace on Chain ได้ออกมาโต้แย้งข้อกล่าวอ้างเรื่อง Post Bitcoin Talk ปี 2010 โดยอธิบายว่าข้อความนี้ไม่น่าจะใช่ความคิดเห็นต่อเนื่องที่ซาโตชิส่งมาจากบัญชีของ Peter Todd โดยไม่ได้ตั้งใจ และเขายังอ้างว่าข้อความลึกลับเกี่ยวกับการทำลายโทเค็นจำนวน 1.1 ล้านเหรียญนั้นเป็นเพียงเรื่องตลกที่ถูกนำไปใช้ไม่ถูกบริบท ในขณะเดียวกันทีมวิจัย BitMEX เรียกคำกล่าวอ้างของ HBO ที่ว่า Peter Todd คือซาโตชิว่าไร้สาระโดยอ้างอิงถึงความคิดเห็นของ Peter Todd ใน Bitcoin Talk เมื่อปี 2010 BitMEX โต้แย้งว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะเชื่อว่านี่คือซาโตชิ เหรียญมีมของ Peter Todd ได้รับความนิยม แม้ว่าข้อกล่าวอ้างของ HBO จะทำให้เกิดความคลางแคลงใจอย่างมากและดูเหมือนจะยังไม่สามารถปิดเรื่องราวเกี่ยวกับปริศนาของซาโตชิได้แต่ก็ไม่ได้หยุดยั้งเหล่าผู้สร้างเหรียญมีมจากการคาดเดาอย่างคลั่งไคล้ หนึ่งในเหรียญมีมใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดคือ Your Mom ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งถึง 9,500% นับตั้งแต่เปิดตัวในช่วงเช้าตามข้อมูลของ DExTools Your Mom ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโต้การคาดเดาที่เพิ่มมากขึ้นว่า Peter Todd จะใช้ชื่อว่าซาโตชิในช่วงเช้าของวันนั้นและเป็นการอ้างอิงถึงเรื่องตลกที่เขาเคยพูดไว้ว่าชื่อแมวของเขาคือ Your Mom ซึ่งดึงดูดความสนใจของ Peter Todd ที่กล่าวถึงเหรียญมีมนี้บนทวิตเตอร์ของเขาแม้ว่าเขาจะล้อเลียนตักกับเบื้องหลังทฤษฎีการลงทุนของผู้ที่ตั้งกระทู้ถามในโทเค็นก็ตาม คำถามที่ว่า Satoshi Nakamoto คือใครยังคงไม่ชัดเจนบางทีนั่นอาจเป็นเรื่องที่ดีที่สุดก็ได้เพราะความลึกลับของผู้สร้างบิตคอยน์ที่ไม่เปิดเผยตัวตนและไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนเป็นกุญแจสำคัญในการส่งเสริมแนวคิดที่ว่าบิตคอยน์เป็นทางเลือกดิจิทัลแบบกระจายอำนาจแทนทองคำ แต่ถึงกระนั้นอย่างน้อยก็มีผู้สร้างเหรียญมีมบางส่วนที่สามารถสร้างรายได้อย่างรวดเร็วในระหว่างนี้